กับสวัสดีลูกค้าที่เข้ามาด้วยนะครับเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามา มอบรางวัลแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาเล่นกิจกรรมกับเรานะครับ ลงทะเบียนทดลองขับแจกเสื้อยืดนะครับ2ตัวนะครับซึ่งมีลูกค้าที่เข้ามาเข้าร่วมกิจกรรมของเราเนี่ยแค่จำนวน2คนเองน้อยมากนะครับก็ถือว่า แจกรางวัลให้กับ2ท่านนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาประกาศรางวัลสำหรับลูกค้าที่เข้าร่วมกิจกรรมเล่นกับเรานะครับก็จะรับเสื้อนะครับ นี่เสื้อตัวนี้นะครับ2ตัว2รางวัลนะครับสำหรับลูกค้าที่ลงทะเบียนทดลองขับออนไลน์นะครับ เนื่องจากมีลูกค้าที่มาร่วมกิจกรรมแค่2ท่านนะครับที่ลงทะเบียนก็ถือสิทธิ์ให้2ท่านนี้เลยนะครับรับไปเลยนะครับเสื้อยืด ISUZU Infocial นะครับ Protection นะครับ นวัตกรรมเปลี่ยนโลก มีเสื้อยืดมาแจกให้นะครับ2ท่านนะครับสำหรับที่เล่นรางวัลไม่รู้ว่าลูกค้าได้เข้ามาหรือยังนะครับเดี๋ยวผมจะประกาศรายชื่อนะครับลูกค้าที่ ได้รับรางวัลนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ภาพเสียงชัดเจนไหมครับภาพเสียงชัดเจนไหมครับ สวัสดีคุณบอลด้วยนะครับนี่ลูกค้าแฟนเพจประจำนะครับก็รับของรางวัลไปแล้วนะครับอาจจะล่าช้านิดหน่อยต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับแต่เราก็จะส่งของรางวัลให้จริงนะครับ ก็อาจจะมีล่าช้าบ้างนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ได้รับรางวัลนะครับเสื้อยืด นะครับ ตัวนี้นะฮะเสื้อยืดนะครับ สำหรับลูกค้าที่เล่นกิจกรรมกับเรานะครับได้แก่นะครับคุณเข็มทองนะครับ ลูกค้าท่านแรกคือคุณเข็มทองนะครับท่านที่สองครับคุณมนัสครับปิ่นเพชรนะครับสองท่านนี้ ถ้าดูไลฟ์สดนี้ก็ทัก กลับมานะครับใน inbox ด้วยนะครับขอชื่อที่อยู่นะครับหรือท่านอยู่ในตัวลพบุรีเนี่ยเราก็จะนำเสื้อไปมอบให้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เนื่องจากสภาวะโควิดนะครับ ตอนนี้ที่ลพบุรีก็ค่อนข้างที่มีผู้ติดเชื้อด้วยนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมทำความสะอาดนะครับมือนะครับความสะอาดกินร้อนช้อนกลางด้วยนะครับ ชัดเจนครับขอบคุณบอลครับขอบคุณคุณบอลครับ หาอะไรแจกคุณบอลดีกว่าไหมเนี่ย <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ ก็พามาชมรถบนโชว์รูมนะครับก็รถตอนนี้นะครับก็นี่รถเพิ่งมาส่งด้วยนะครับ <coughs> รถค่อนข้างสต็อกใน สต็อกเราค่อนข้าง เยอะนะครับแล้วก็หลายคันเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถในออกรถในช่วงนี้นะครับ น้ำมันถูกด้วยช่วงนี้นะครับน้ำมันดีเซลถูกมากนะครับ B10 ยิ่งถูกนะครับก็ สามารถเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นกับทางเพจ ISUZU พัฒนาได้นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ นี่นะครับอีกหนึ่งคันที่ผมมารีวิวให้นะครับคันนี้นะครับคันนี้จะเป็นตัว Highlander นะครับยกสูง4ประตูนะครับตัวยกสูง4ประตูนะครับดาวเริ่มต้น 9,900 บาท นะครับตัวนี้ดาว 9,900 บาทนะครับถ้ามีคนดูเยอะเดี๋ยวผมแจกของรางวัลดีกว่าเดี๋ยวรอคนเข้ามาอีก นิดหน่อยนะครับก็จะแจกของรางวัลกันเนาะ นะครับภาพเสียงยังชัดเจนไหมครับพอดีใช้ Wi-Fi ไม่ทราบว่าเสียงชัดเจนไหมครับขอหนึ่งนะครับขอกดหนึ่งนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับตัวนี้ที่เรามารีวิวอยู่นะครับเป็นตัว Highlander นะครับ 1.9 DDI Blue Power นะครับ Cab 4 Gas LDA นะครับเดี๋ยวชมภายนอกก่อนนะครับภายนอกตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะครับสีใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะครับภายนอกนะครับ <coughs> ตัว DA เนี่ย ก็จะเป็นรุ่นที่ลูกค้านิยมมากนะครับเพราะจะมีกล้องมองหลังนี่มีกล้องมองหลังแบบ built-in มาเลยนะครับ ข้อดีของกล้องมองหลังนะครับก็เวลาเราถอยรถนะครับ ก็จะทำให้ระบบความปลอดภัยเรามากขึ้นนะครับเราจะมองเห็นอุปสรรคด้านหลังได้ วิสัยทัศน์ได้ดีขึ้นนะครับ นี่นะครับคันนี้ ถือว่าเป็นหนึ่งคันที่ลูกค้าเนี่ยออกเยอะมากนะครับออกเยอะมากจริงๆนะครับกับเจ้ารุ่นคันนี้ นะครับเดี๋ยวรอคนดูครบ10คนนะครับ เดี๋ยวผมมาแจกของรางวัลดีกว่านะครับเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ดูภายในกันบ้างนะครับภายในนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่มีฟังก์ชันพิเศษนะครับก็เป็นตัวที่มีหน้าจอแหละ หน้าจอ touch screen ได้นะครับระบบแอร์แบบ full mode นะครับ เกียร์เดินหน้า6 speed พร้อมเกียร์ overdrive นะครับที่เกียร์5และ6ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับยิ่งน้ำมันตอนนี้ถูกยิ่งถูกประหยัดนะครับขับรถอีซูซุประหยัดอยู่แล้วนะครับน้ำมันถูก โอ้สบายใจนะฮะลูกค้าทุกท่านนะครับสบายใจตัวรุ่นนี้ตัว4ประตูรุ่นนี้ยังไม่ในเกรดที่เป็นเกรด L หรือ LDA ยังไม่มี นะครับยังไม่มีแอร์หลังนะครับถ้าลูกค้าท่านใดที่ต้องการแอร์หลังนะครับต้องเป็นตัวเกรด Z ขึ้นไปนะครับเกรด Z ขึ้นไปเบาะยังไม่เป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะกำมะหยี่แบบพรีเมียมเลยทีเดียวเลยครับ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการเบาะหนังต้องเป็นเกรดตัว Z ขึ้นไปนะครับเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวให้ดูก่อน นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเดินหาของรางวัลแป๊บนึงฮะ นะครับเดี๋ยวเดินหาของรางวัลนิดนึง นะครับเดี๋ยวแจกของรางวัลดีกว่านะครับก็ฝากงานไว้ด้วยนะครับเดี๋ยววันที่31วันอังคารอาทิตย์หน้านะฮะ อาทิตย์ถัดไปนะครับเราจะมีกิจกรรมนะครับ ISUZU X Pro นะครับ ISUZU Expo นะครับ เราจะจัดกิจกรรมไลฟ์สดนะครับแจกของรางวัลนะครับ ในช่วงเวลาประมาณบ่าย 3:30 นนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ช่วงนั้นว่างนะครับก็เข้ามาติดตามในแฟนเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวตอนช่วงไลฟ์สดเนี่ยเราจะมีจับรางวัลสำหรับลูกค้าที่จองรถในงานนะครับ เป็นสร้อยทองทองคำนะครับมูลค่า1สลึง2รางวัลนะครับมูลค่ารวม 15,000 บาทนะครับมูลค่ารวม 15,000 บาท นะครับมูลค่ารวม 15,000 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับไม่สะดวกมาโชว์รูมนะครับด้วยสภาวะโควิดนะครับก็สามารถโอนจองได้นะครับหรือเข้ามาสอบถามเขียนเป็นโปรโมชั่นได้นะครับ สู้โควิดนะครับตอนนี้เราต้องสู้โควิดด้วยกันนะครับ โอเค นะครับเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไปเจอของรางวัลอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับเป็นกระป๋องน้ำนะครับสนับสนุนโดย ISUZU Leasing ชัดเจนไหมฮะ <coughs> นะครับลูกค้าท่านใดที่จัดสัญญากับ ISUZU Leasing ตอนนี้นะครับก็ จะมีสิทธิพิเศษนะครับเรื่องของ Smart Protection นะครับเพิ่มการรับประกันนะครับนี่ของรางวัลโฟกัสละ นะครับ ISUZU Leasing เป็นแก้วน้ำขวดน้ำนะครับ1รางวัลนะครับ1รางวัลเล่นกิจกรรมอะไรดี ครบ10ท่านแล้วนะครับ10ท่านที่เข้ามานะครับผมมีของรางวัลมาแจกนะครับเป็นแก้วน้ำนะครับจาก ISUZU Leasing นะครับ Finance ISUZU Leasing นะครับเป็นผู้สนับสนุนนะครับเป็นผู้สนับสนุนนะครับอย่างเป็นทางการในการไลฟ์ครั้งนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับวันที่31เราจะมีของรางวัลมาแจกมากมายนะครับวันนี้มา เป็นออเดอร์ก่อนเป็นออเดอร์ให้พวกท่านก่อนนะครับให้ลูกค้าทุกท่านก่อนนะครับวันที่31เราจะจัดงานนะครับ ISUZU Expo นะครับที่บนโชว์รูม ISUZU เจริญสาขาอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับประมาณนี้นะครับเล่นกิจกรรมอะไรดีเล่นกิจกรรมอะไรดี สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ในละแวกพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมนะครับเดี๋ยวเราให้ที่ปรึกษาการขายไปมอบให้ถึงที่เลยหรือถ้าลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะครับเราจะส่ง ไปรษณีย์ไปให้เคอรี่ไปให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะผมมีคำถามดีกว่า นะครับเมื่อกี้ผมเดินวนคันนี้ นี่ผมถามอะไรเกี่ยวกับคันนี้ดีกว่า นะครับ เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าอำเภอพัฒนานิคมนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับ เห็นป้ายที่ติดหน้ารถตรงนี้ไหมฮะนี่ตรงนี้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 เห็นป้ายตรงนี้ไหมครับ ไม่รู้ถ้าใครดูไลฟ์สดตั้งแต่แรกนะครับจะเห็น นะครับว่า ดาวเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับคำถามนะครับคำถามแจกรางวัลนะครับสำหรับ กระป๋อง จาก ISUZU Leasing นะครับคำถามนะครับ รถคันนี้นะครับดาวเริ่มต้น ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าใครชมไลฟ์สดตอนแรกมาเรื่อยๆนะครับจะเห็นนะครับป้ายติดหน้ารถนะครับดาวเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับให้สิทธิ์คนที่ตอบถูกเป็นคนแรกนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดอยู่ไกลนะครับเราจะจัดส่ง ของให้นะครับแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆก็จะให้ที่ปรึกษาการขายนำไปมอบให้นะครับ รถนะครับ Highlander 1.9 DDI Blue Power Gate LDA คันนี้นะครับที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ ดาวเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับดาวเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับ โปรโมชั่นที่เราจัดอยู่นะครับ ดาวเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ ให้สิทธิ์คนตอบถูกเป็นคนแรกนะครับตามข้อความ ในไลน์นี้นะครับ แวบๆไหมครับแวบๆเดี๋ยวผมพาชมแวบๆนะครับ ลูกค้าที่ชมอยู่นะครับเดี๋ยวผมพาชมแวบๆนะครับชมพร้อมกันใครตอบไวนะครับให้สิทธิ์คนนั้นเป็นคนแรกนะครับเดี๋ยวผมพาเดินวนอีกรอบนะครับถามคำถามอีกหนึ่งรอบรถคันนี้ Highlander 1.9 DI Blue Power Gate LDA ดาวเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับใครตอบถูกเป็นคนแรก รับของรางวัลนะครับเป็นกระป๋องตัวนี้ไปเลยนะฮะ เอาละครับไปพร้อมกันนะครับชมนะครับไปเลยครับ ไปเร็วๆนะฮะไปเร็วๆนะครับ ไปเร็วๆนะครับ มีคนตอบถูกแล้วนะครับมีคนตอบถูกหนึ่งท่านละ มีคนตอบถูกหนึ่งท่านนะครับมีคนตอบถูกหนึ่งท่านแล้วนะครับคุณบอลขาประจำนะครับตอบถูกนะครับเพิ่งนำของไปมอบให้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมขอให้ทีมงานเช็คอีกทีนะครับว่า ตอบถูกเป็นคนแรกหรือเปล่าถ้าตอบถูกเป็นคนแรกรับไปเลยครับกระป๋องน้ำนะครับจาก ISUZU Leasing เป็นที่ระลึกไปเลยนะครับสำหรับคุณบอลนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ เอาอีกไหมเอาอีกไหม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับรางวัลแรกแจกไปแล้วนะครับกระป๋องนะฮะกระป๋องอย่างนี้จาก ISUZU Leasing นะครับ Finance ISUZU Leasing นะครับแคมเปญโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่จัดสัญญากับ ISUZU Leasing นะครับตอนนี้เป็นพนักงานโรงงานนะครับรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 1.79% ถูกมากนะครับดอกเบี้ยถูกมากนะครับสำหรับ พนักงานที่มีรายได้ประจำนะครับขับฟรี90วันขับฟรี90วันนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นพนักงาน นะครับโรงงานนะครับ แล้วก็นะครับรับส่วนลดพิเศษ 5,000 บาทที่แสดงความยินดีกับคุณบอลด้วยนะครับ ยังอยู่ไหมฮะยังอยู่ไหมครับลูกค้าท่านใดยังลูกค้าท่านอื่นยังอยู่ไหมครับ ยังอยู่ไหมครับนี่ นะครับอ่ะเรามาขอมารีวิวอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้าตัว Space Cab 1.9 S นะครับ Space Cab 1.9 S สีขาวคันนี้นะครับขอรีวิวนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับ190แรงม้านะครับ แรงบิดที่ 350นิวตันเมตรนะครับสเปคนี้จะเป็นตัวสีขาวนะครับ ฟังคำถามผมดีๆนะครับ ฟังผมไลฟ์สดดีๆนะครับ ในคำถามจะมีคำตอบอยู่นะครับ ลองดูติดตามดีๆนะครับ ของรางวัลในรอบนี้นะครับ จะเป็นกระเป๋าจาก ISUZU Leasing เหมือนเดิมนะครับ นี่กระเป๋าผ้านะครับจาก ISUZU Leasing นะครับกระเป๋าผ้าจาก ISUZU Leasing นะครับ คุณบอลติดตามอยู่ไหมฮะกระเป๋าผ้าจาก ISUZU Leasing นะครับ ดูไลฟ์นี้ดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินวนรถ ในตัวรถทั้งหมดนี้จะมีคำตอบอยู่นะครับ ผมเล่นง่าย ๆ อยากแจกนะครับ เล่นง่ายๆ อยากแจกลูกค้าท่านใดดูดีๆนะครับ ขอไวนิดนึงนะครับ หลังจากผมถามคำถามแล้วตอบไวที่สุดให้สิทธิ์คนนั้นนะครับอ่ะตัวเดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power นะครับ 150 แรงม้าแรงบิดที่ 350 นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 1.9 นะครับ เป็นตัว Space Cab นะครับ ตัวสูงมาตรฐานที่สุดหรือตัวเตี้ยนะครับ ทั่วไปนะครับ ผมพูดไปไวไปไหมนะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าแบบ reflector นะครับ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบ สีเทาสีวัสดุแล้วกันนะครับ นี่ All New 2020 นะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> มาดูภายในไหมเดี๋ยวผมพาชมดูภายในนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการรถไปใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะมากเลยทีเดียวเพราะว่าตัวนี้ราคาค่อนข้างที่จะถูกเลยทีเดียวนะครับ ราคาอยู่ที่ 605,000 บาทนะครับ 605,000 บาทนะครับ แล้วก็ ภายในกว้างมาก Space Cab เปิดแต่ cab ได้นะครับ ภายในกว้างมากนะครับค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวนะครับ ความนิ่มนวลนะครับใกล้เคียงกับรถเก๋งอีซูซุนะครับ ถึงจะเป็นรถกระบะนะครับ แต่ก็ความนิ่มนวลเนี่ยค่อนข้างที่ใกล้เคียงกับรถเก๋งนะครับ ภายในนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นสเปคมาตรฐานนะครับ แต่ด้วยความที่เป็นมาตรฐานเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยออปชันที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างที่ครบเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกเปิดออโต้นะครับ central lock ปลดล็อกนะครับ ปรับมุมกระจกซ้ายขวานี่ผมชอบมากนะครับ เพราะว่าทำให้ผมสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เวลาใช้รถเนี่ยเราไม่ต้องไปปรับไม่ต้องเสียสมาธินะครับ เราแค่ใช้ตัว volume นี้ปรับแล้วขึ้นลงลงล่าง left right ซ้ายขวานะครับโหใช้งานง่ายมากเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับเป็นเกียร์6 speed เดินหน้านะครับ มีเกียร์ overdrive นะครับที่เกียร์5และเกียร์6นะครับขอขายของแป๊บนึงนะครับก่อนเล่นกิจกรรมขอขายของแป๊บนึงนะครับ รอฟังดีๆนะครับ นะครับ วิทยุที่ให้มาจากสเปคนี้จะเป็นวิทยุ1 DIN นะครับ CD MP3 นะครับ USB ได้นะครับ แอร์แบบ Full Mode นะครับ รูปลักษณ์สวยงามเลยครับ มีปรับระดับ ทิศทางลมได้นะครับ ความแรงได้นะครับ แล้วก็ความเย็นได้ตัวนี้นะครับ โอเคไหม ภายในกว้างนะครับ ภายในกว้างนะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างเลยเดียว ช่วง headroom เพราะฉะนั้นคิดว่าตัวสเปคนี้จะไม่มีแอร์หลังนะครับนี่ตัวแคปไม่มีแอร์หลังนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลัง ต้องการรถไว้ใช้งานบรรทุกนะครับหรือใช้ ซิ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับเสียงมีสะดุดบ้างต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีแอดมินเจ็บคอนิดนึง กลัวจะเป็นโควิดอยู่นะครับแต่ว่าดูสถานการณ์แล้วไม่น่าจะเป็น นะครับ <coughs> ภายหลังนี่ด้านหลังมากครับ <coughs> ด้านหลังดีไซน์สวยเลยนะครับด้านหลังนี่โอ้โหกระบะนี่กว้างเลยทีเดียวนะครับโอ้โหบรรทุกที่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับบรรทุกได้เยอะนะฮะรถISUZUเราออกแบบมาเน้นการบรรทุกเชิงพาณิชย์เป็นหลักนะครับบรรทุกได้เยอะนะครับ มาเข้าเรื่องของกิจกรรมดีกว่า นะครับกิจกรรมดีกว่านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ตอบถูกนะครับรับไปเลยนะครับถุงผ้าจาก ISUZU Leasing นะฮะ แบบนี้ถุงผ้าจาก ISUZU Leasing นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถนะครับก็สามารถเข้าสอบถาม แคมเปญโปรโมชั่นได้จากที่ผมบอกไปนะครับ นะครับผมมี1รางวัลมาแจกให้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ตอบคำถามผมถูกในไลฟ์สดนี้นะครับฟังดีๆนะครับผมแจกรางวัลเป็นถุงผ้าจาก ISUZU Leasing นะครับถ้าลูกค้าอยู่ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีผมดำเนินการไปส่งให้ถึงที่ถึงบ้านเลยทีเดียวรับโทรศัพท์นิดนึงนะครับถ้าเป็นลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับผมก็จะจัดส่ง ปลายทางให้วัสดุให้นะครับอาจจะมีล่าช้าบ้างต้องขออนุญาตขอโทษด้วยนะครับโอเค พร้อมยังฮะ Are you ready? Yes โอเค <laughs> พร้อมไหมครับพร้อมนะครับผมถามนะครับ พนักงานโรงงานนะครับเห็นมงกุฎตรงนี้ไหมฮะ เห็นมงกุฎตรงนี้ไหมที่ผมเดินผ่านตอนแรกนะครับที่เห็นผมเดินผ่านตอนแรก คำถามครับบนมงกุฎนี้เสนอแคมเปญโปรโมชั่นอะไรนะครับผมใบ้ที่หนึ่งเป็นพนักงานโรงงานนะครับดาวเริ่มต้นกี่เปอร์เซ็นต์ พนักงานโรงงานดาวเริ่มต้นกี่เปอร์เซ็นต์ใครตอบถูกรับไปเลยครับ1คน1รางวัลนะครับตอบถูกในไลน์นี้นะครับรับไปเลยนะครับในฟิวเจอร์ในมงกุฎข้างบนนี้ครับมันจะมีแคมเปญอยู่นะครับ ใบให้พนักงานโรงงานนะครับดาวเริ่มต้นกี่เปอร์เซ็นต์ พนักงานโรงงานดาวเริ่มต้นกี่เปอร์เซ็นต์ตอบถูกรับไปเลยครับถุงผ้าจาก ISUZU Leasing 1รางวัลนะครับจัดให้ฟรีนะครับ มีคนตอบถูกไหมครับ ใครที่เข้ามา <coughs> ใครดูแต่ตั้งแต่แรกจะเห็นนะครับผมจะย้ำอยู่นะฮะว่าพนักงานโรงงานนะครับดาวเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ ยากไปไหมถ้ายากไปผมจะเริ่มใบ้ให้นะครับผมจะเริ่ม เดินวนตัวรถแล้วเอาอย่างนี้กติกาใครตอบถูกคนแรกผมให้คนนั้นไปเลยนะครับผมจะเดินวนไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะมีคนตอบถูกนะครับคำถามตัวอีกรอบนะครับ บนมงกุฎนี้นะนี่จะมีแคมเปญสำหรับพนักงานโรงงานอยู่คำถามครับดาวเริ่มต้นกี่เปอร์เซ็นต์ดูไม่ทันคุณบอลดูดีๆนะดูอีกรอบนึงนะครับดูอีกรอบนึงนะครับใครตอบถูกไวได้ โทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับเน็ตหลุดครับโทษทีครับโทษทีครับสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับขอโทษด้วยนะครับยังอยู่ไหมครับยังอยู่ไหมครับ ยังอยู่ไหมครับมาต่อนะครับบนมงกุฎนี้นะครับนี่ด้านบนนี้นะครับนี่มีโปรโมชั่นสำหรับพนักงานโรงงานนะครับคำถามคือพนักงานโรงงานใช้เงินดาวเริ่มต้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับใครตอบถูกคนแรกรับไปเลยนะครับกระเป๋า1ชิ้นนะครับจาก ISUZU Leasing <coughs> นะครับผมว่ามันยากไปเดี๋ยวผมจะเดินไปดูคำเฉลยนะครับใครตอบถูกเป็นคนแรกในไลฟ์นี้นะครับผมให้สิทธิ์คนแรกนะครับในไลฟ์นี้นะครับเห็นแวบๆแล้ว นะครับใครตอบถูกเป็นคนแรกไวสุดรับไปเลยครับกระเป๋าหนึ่ง กระเป๋าจาก ISUZU Leasing ผมเดินไปแล้วนะครับดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับผมเดินมาแล้วนะครับที่หน้ารถ แคมเปญพนักงานโรงงานดาวเริ่มต้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอยู่บนกุดนี้นะครับใครตอบไวสุดรับของรางวัลไปเลยครับ1 2 3เห็นไหมเอ่ย <laughs> นะครับคำตอบนะครับพนักงานนะครับโรงงานดาวเริ่มต้น กี่เปอร์เซ็นต์นะครับใครตอบถูกเป็นคนแรกในไลน์นี้นะครับเดี๋ยวแอดมินติดต่อกลับไปแล้วก็ติดต่อรับของรางวัลได้เลย ตอบถูกไหมครับตอบถูกไหมครับมีเฉลยอยู่แล้วงงกับคำถามไหม รถคันนี้นะครับ Space Cab 1.9S นะครับพนักงานโรงงานดาวเริ่มต้นกี่เปอร์เซ็นต์นั่นคือคำถามนี่คือคำตอบอยู่ด้านหน้าท่านแล้วนะครับรางวัลของรางวัลเป็นกระเป๋าผ้า นะครับ 0% คุณบอลอีกแล้วขอแสดงความยินดีกับคุณบอลด้วยนะครับคุณบอลครับปล่อยให้เพื่อนๆเล่นบ้างนะครับเล่นอยู่คนเดียวนะครับขอบคุณนะครับคุณบอลตอบถูกแต่ว่าเดี๋ยวขอไปเช็คดูอีกทีนะครับว่าในข้อความเนี่ยในฟีดข้อความเนี่ยคุณบอลเป็นคนแรกหรือเปล่าโอเค นะครับ <coughs> ก็วันนี้ก็มาร่วมสนุกกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับเพจ อีซูซุพัฒนานิคมนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ในพื้นที่อำเภอพัฒนานิคมอยากได้รถสักคันนะครับรถอีซูซุสักคันหนึ่งยังไงก็อย่าลืมนึกถึงเพจบริษัทพันเจริญจำกัดนะครับสาขาอำเภอพัฒนานิคมนะครับแคมเปญโปรโมชั่นเราไม่แพ้ที่ใดในโลกนะฮะ ผมกล้าพูดว่า warranty ได้เลยนะครับแคมเปญไม่แพ้ที่ใดนะครับอยู่ที่เงื่อนไขแต่ละเงื่อนไขไม่เหมือนกันแค่นั้นเองฝากไว้ด้วยนะครับแคมเปญสำหรับพนักงานโรงงานที่ต้องการใช้รถช่วงนี้นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.79% นะครับพนักงานโรงงานที่มีรายได้ประจำนะครับรับส่วนลดพิเศษ 5,000 บาทไปเลยนะครับแล้วก็ขับฟรีอีก 90 วันนะครับ แล้วก็ขอฝากงานไว้ด้วยครับอีกงานหนึ่งครับ <coughs> ISUZU Expo นะครับจัดหนักแจกเยอะนะครับในวันที่ 31 นะครับวันที่ 31 ฝากที่กำลังดูไลฟ์นี้ด้วยนะครับวันที่ 31 เวลาสักประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งผมจะเริ่มทำการไลฟ์แจกของรางวัลนะครับ 4 โมงนะครับผมจะเริ่มทำการจับฉลากสำหรับลูกค้าที่จองรถในงานนะครับที่ลูกค้าที่จองรถในงานนะครับของรางวัลเป็นสร้อยทองคำ1สลึง2รางวัลนะครับมูลค่ารวม 15,000 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะจองรถโปรโมชั่นนะครับช่วงนี้ถือว่าพีคสุดละนะครับช่วงนี้ถือว่าพีคสุดแล้วนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมปุ้ยISUZUคงต้องลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในโอกาสหน้าสวัสดีครับแสดงความดีกับคุณบอลด้วยนะครับเดี๋ยวจัดส่งเดี๋ยวให้น้องๆจัดส่ง เดี๋ยวไปส่งให้ที่ตลาด ไม่ใช่สิไปส่งได้ไหมอะตลาดพัฒนาเขายกเลิกไหมผมไม่แน่ใจเดี๋ยวโทรหาคุณบอลอีกทีแล้วกันนะครับติดต่อรับของรางวัลนะครับเดี๋ยวคุณบอล ขอเบอร์โทรติดต่อรับของรางวัลด้วยนะครับวันนี้ผมปุ้ยISUZUลาเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมไปแล้วครับสวัสดีครับ